สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับมาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคยคลิปนี้นะครับ มีเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่มาฝากกันมาลองคาดการณ์กันหน่อยว่า30นักเตะทีมชาติไทยชุดลุยชิงแชมป์อาเซียนจะเป็นใครบ้างหลังจะมีการประกาศในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งอันนี้เป็นความคิดเห็นและมุมมองส่วนตัวของผมเองนะจะลองมาแลกเปลี่ยนกันนะครับรวมไปถึงมีเรื่องของมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะครับแล้วก็ทีมงานทีมชาติไทยเรียกได้ว่ามีการวางแผนเรื่องของการดึงนักเตะที่มาจากยุโรปนักเตะลูกครึ่งในอนาคตจะมาช่วยทีมชาติไทยเรียบร้อยด้วยการจะทำให้เรื่องราวของเอกสารนักเตะชุดนี้เนี่ยมีความพร้อมมากที่สุดเพื่อจะมาช่วยทีมชาติไทยนะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ 80,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในช่วงแรกของคลิปนี้ไปพูดถึงเรื่องของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับเดี๋ยวจะมีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในช่วงปลายปีนี้นะครับเกมแรกของทีมชาติไทยจะพบกับติมอร์เลสเตในวันที่ 5 ธันวาคมนะครับซึ่งทางมาโน่โพกิ้งเฮดโค้ชทีมชาติไทยนะครับเดี๋ยวจะมีการประกาศรายชื่อ 30 นักเตะทัพช้างศึกไปลุยชิงแชมป์อาเซียนต้องบอกว่าน่าสนใจอย่างมากเดี๋ยวจะประกาศกันในวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับตื่นเต้นมากๆว่าทีมชาติไทยจะได้เตะชุด full team ตามที่เป็นข่าวออกมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าหรือจะมีนักเตะคนไหนที่เป็นหน้าใหม่รอติดตามกันเลยผมบอกเลยว่าน่าสนใจเดี๋ยวประกาศเมื่อไหร่ผมจะเอาข่าวสารมาบอกนะครับใน channel ต้องซุยแต่ในคลิปนี้เนี่ยผมเห็นแฟนใน channel ต้องซุยนะครับต่างขอเข้ามาว่าอยากให้พี่ต้องลองคาดการณ์กันหน่อยว่า30 นักเตะทีมชาติไทยชุดลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนจะมีใครไปบ้างเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยผมจะเอาความคิดเห็นของโค้ชธงแล้วก็กูรูฟุตบอลไทยมาพูดตลอดแต่เอาในความคิดเห็นของผมบ้างแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปลองเดากันเลยนะครับว่า30ผู้เล่นทีมชาติไทยที่มาโน่โพกิ้งจะเลือกจะมีใครบ้างอันเนี้ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าอันนี้อาจจะเป็นความชื่นชอบของผมแล้วกันนะเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์เข้ามากันได้ว่า30คนทีมชาติไทยลุยชิงแชมป์อาเซียนใน ใจของแฟนฟุตบอลใน channel ต้องซุยมีใครบ้างและอยากให้ใครติดก็ลองคอมเมนต์มานะครับไปเริ่มกันเลยไปลองเดากันเลยไปลองคาดการณ์นะครับ30คนผู้รักษาประตูผมว่ามาโน่โพกิ้งจะเอาไป3คนนะครับคนแรกผมเชื่อว่าเป็นฉัตรชัยบุตรพรหมแน่นอนเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมชุดนี้นะครับเพราะว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูสมัยใหม่ออกบอลกับเท้าได้แล้วก็มี passion สูงแล้วก็มีศิวรักษ์ก็ต้องให้เขาไปเหมือนกันนะครับก็ยังคงเป็นกำลังหลักทีมชาติไทยได้ส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นกวินนะ ที่หลายคนคงอยากจะรู้ว่าทำไมเลือกกวินผมมองว่ากวินไปในครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงหรือกำลังหลักหรอกนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีโปรแกรมลงเล่นกับโอเอสลูเวนเลยในช่วงที่ผ่านมาตกเป็นมือ4แต่ผมมองว่า กวินมีอิทธิพลในห้องแต่งตัวได้คอยกระตุ้นน้องๆกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมได้ประสบการณ์ตรงนี้มันสำคัญแล้วผมคิดว่ามาโน่อาจจะเอากวินมาช่วยในตรงนี้ในมุมมองของผมนะครับแต่ผมคิดว่าผู้รักษาประตูตัวหลักของทีมชาติไทยชุดนี้คงเป็นฉัตรชัยบุตรพรหมลงเล่นตลอดแทบทุกแมตช์แน่นอนในมุมมองผมนะอ่ะอันนี้เป็นผู้รักษาประตูนะครับ กองหลังเซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยมีพันษาเหมิบูลมาเนลทอมเบียจักรพันธ์แก้วพรหมพุทธินันท์วรรณศรีธนบูลเกษารัตน์แล้วก็โจนาธานเข็มดีนะครับในมุมมองของผมก็เป็นกองหลังหลายสไตล์ที่แตกต่างกันไปนะครับทั้งมีสาย tackle อย่างทอมเบียพี่โยงพรรษาสายออกบอลแล้วก็เล่นบอลฉลาดอย่างจักรพันธ์พุทธินันท์แล้วก็มีโจนาธานเข็มดี passion ดีรวมถึงธนบูลเกษารัตน์ที่ฟอร์มช่วงหลังดีมากๆผมว่าประสบการณ์ของธนบูลก็จะช่วยได้เหมือนกันในทีมชาติไทยชุดชิงแชมป์อาเซียนนะครับ แบ็กซ้ายเนี่ยผมเลือกมา3คนก็จะมีธีราทรบุญมาทันแน่นอนในส่วนของพี่อุ้มแล้วก็มีพีรพัฒน์โนชยาจากแบงคอกส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยผมลังเลระหว่างเควินดีลมลำกับฉัตรมงคลเลืองธนโรจน์นะครับเพราะว่าฉัตรมงคลเนี่ยฟอร์มดีอย่างมากส่วนเควินดีลมลำเขาก็เล่นดีในช่วงหลังกับการท่าเรือนะครับแต่ผมเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบในการเล่นเกมรุกของเควินดีลมลำน่าจะเหมาะกับการเล่นฟุตบอลอาเซียนผมขอเลือกเควินแล้วกันผมว่าการที่เขาเป็นแบ็กสายบุกเขาสามารถเล่นได้มากกว่าแบ็กสามารถไปยืนเป็นปีกได้ผมว่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีผมมองว่าเควินน่าจะติดนะครับส่วนแบ็คขวาทิสตองโดนฤบดินทร์แล้วก็ฟิลิปโรเลอร์น่าจะเป็น3คนนี้นะ โดยเฉพาะโรเลอร์เนี่ยสามารถขยับขึ้นไปเป็นปีกได้ด้วยเช่นเดียวเหมือนกับเควินดีลมลำไงผมถึงเลือก2แบ็คจากการท่าเรือมานะครับส่วนกองกลางเนี่ยก็จะมีสารัชอยู่เย็นพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลกฤษดากาแมนคนนี้เล่นดีต้องติดนะผมว่าเขาเล่นค่อนข้างแข็งแกร่งเลยแล้วก็เป็นอนาคตทีมชาติไทยได้ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรมาแน่นอนนะครับทิติพันธ์พ่วงจันทร์วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญก็เล่นดีกับชลบุรี FC แล้วก็เป็นนักเตะไทยที่ผลงานดีนะครับพี่เจชนาทิพย์และหนึ่งคนผมว่าต้องเป็นวีรเทพป้อมพันธ์จากเมืองทองนะเพราะจะดูวัดจากค่า stat หรือสถิติต่างๆวีรเทพเป็นนักเตะที่จ่ายบอลเยอะที่สุดในฟุตบอลไทยลีกนะตอนนี้และฟอร์มการเล่นของเขาก็ดีแล้วก็ติดทีมชาติไทยในยุคที่ผ่านมาด้วยก็น่าจะเป็นวีรเทพนะครับส่วนพีรดลฉ่ำรัศมีเสียได้อย่างเดียวเขามีอาการบาดเจ็บเล่นงานแล้วก็ไม่รู้ว่าจะพร้อมมาช่วยทีมชาติไทยในชิงแชมป์อาเซียนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมมองว่าก็น่าจะเป็นวีรเทพเข้ามาเพราะพีรดลมีอาการบาดเจ็บแล้วเหมือนจะเจ็บหนักพอสมควรด้วยนะครับ ปีกซ้ายสุประโชคสารชาติกับปฐมพลปีกขวา1คนแน่ๆศิวกรเตตระกูลส่วนอีก1คนนะครับ ผมมองว่าคนนี้น่าจะเหมาะเหมือนกันพิชาอุทาถึงแม้ว่าพิชาอุทาในฤดูกาลนี้กับเมืองทองเขาจะมายืนเป็นกองกลางเป็นหลักแต่ผมมองว่าตอนนี้ นักเตะทีมชาติไทยในตำแหน่งปีกขวาอาจจะมีน้อยและพิชาเขาก็เล่นตำแหน่งปีกขวามาตลอดเหมือนกันผมว่าเขาเล่นได้อะผมว่าพิชาฟอร์มการเล่นก็ดีแล้วก็มั่นใจเล็กอย่างครับมีความฟิตสูงมากในตอนนี้ก็น่าจะติดไปได้นะพิชาศิวกรแล้วกันในมุมมองของผมนะครับส่วนกองหน้า3คนธีรศิลป์แดงดาต้องติดอยู่แล้วนะครับพี่มุ้ยเป็นตัวความหวังแล้วก็มีน้องอาร์มสุภชัยใจเด็ดตอนนี้ต้องให้เขาจริงๆนะครับ7ประตูกับอีก4แอสซิสต์สำหรับสุภชัยใจเด็ดฟอร์มโหดมากในตอนนี้ยังไงก็ติดแน่นอนนะครับและผมคิดว่ามีสิทธิ์ที่จะ โอกาสเป็นตัวจริงด้วยสำหรับสุภชัยใจเด็ดก็รอดูนะครับอีกหนึ่งคนสุพนัทเหมือนตาแล้วกันชื่นชอบฝีเท้าเป็น super sub ได้นะครับถึงแม้ว่าโอกาสลงเล่นกับบุรีรัมย์อาจจะน้อยแต่ผมว่าสุพนัทเหมือนตาเป็นทีเด็ดได้และเอามาเนี่ยมีประโยชน์ได้นะอันนี้ในมุมมองของผมนะครับ30ผู้เล่นในมุมมองแฟนๆ channel ต้องซุยคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยลองมาคาดเดากันนะครับและคิดว่าที่ผมพูดมาใครจะหลุดบ้างหรือจะมีใครน่าติดลองคอมเมนต์เข้ามามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับอยากจะรู้เพราะว่าเดี๋ยวจะประกาศกันและในวันที่ 24 พฤศจิกายนแต่ลองมาคาดเดากันหน่อยของผมก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาขณะที่โปรแกรมของทีมชาติไทยย้ำอีกครั้งนะครับเกมแรกเจอกับติมอร์เลสเตวันที่ 5 ธันวาคมจากนั้นวันที่ 11 ธันวาคมพบเมียนมาวันที่ 14 ธันวาคมพบกับฟิลิปปินส์แล้วก็วันที่ 18 ธันวาคมพบกับเจ้าภาพสิงคโปร์นะครับซึ่งถ่ายทอดสดทางช่อง 7 ถ้าผ่านรอบแบ่งกลุ่มได้ก็จะเข้าสู่รอบน็อกเอาท์แล้วนะครับก็ติดตามการรอบชิงเนี่ยวันที่ 1 มกราคมเลยสำหรับฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนติดตามกันให้ดีครับสนุกแน่นอนนะและนอกจากนี้ครับยังมีข่าวสารความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยเพราะว่าอย่างที่ทราบก่อนหน้านี้ว่าทีมชาติไทยเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการเรียกนักเตะลูกครึ่งที่มาจากต่างประเทศมาจากยุโรปมาเพราะว่านักเตะลูกครึ่งหลายๆคนเนี่ยอย่างนิโคลัสมิเคลสันชยาพิพัฒน์อะไรพวกเนี้ยเขายังไม่มีบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตไทยทำให้พลาดการมาช่วยทีมชาติไทยชุดใหญ่ในชิงแชมป์อาเซียนล่าสุดนะครับมาดามแป้งพร้อมกับทีมงานทีมชาติไทยเขาเร่งแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เรียบร้อยเพราะว่าตอนนี้มาดามแป้งและทีมงานเนี่ยเร่งทำเรื่องของการเอกสารนักเตะไทยและนักเตะลูกครึ่งที่ค้าแข้งต่างประเทศโดยจะทำตั้งแต่เนิ่นๆโดยจะให้นักเตะที่มีข่ายในที่จะติดทีมชาติไทยชุด U23 หรือชุดใหญ่ในอนาคตเนี่ยที่เป็นลูกครึ่งหรือเป็นนักเตะที่ค้าแข้งในยุโรปเนี่ยเขาจะทำพวกเอกสารพาสปอร์ตแล้วก็อะไรต่างๆเพื่อที่จะทำให้เวลาเรียกตัวมาจะได้มาเลยไม่ต้องติดปัญหาเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีอย่างมากและมันบ่งบอกว่ามาดามแป้งแล้วก็ทีมชาติไทยชุดนี้เอาใจใส่จริงๆนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นนักเตะอย่างพวกนิโคลัสมิเคลสันชยาพิพัฒน์หรือแพทริกกุตาฟสันเนี่ยก็จะมีแน่นอนในเรื่องของพาสปอร์ตไทยแล้วก็มาช่วยทีมชาติไทยได้แต่คงไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ในชิงแชมป์อาเซียนจะเป็นปีหน้าได้เลยนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหทีมชาติไทยในอนาคตน่าสนใจจริงๆและมาดามแป้งตั้งใจอย่างมากนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันใน channel ต้องซุยหวังว่าแฟนๆจะเต็มอิ่มกับเนื้อหาสาระที่ผมนำมาฝากกันนะครับถ้าชอบก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยมุ่งสู่ 80,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับคลิปนี้ไปก่อนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ